เฮี้ยนแต่แม่นคอหวยแห่ขอโชคหลักกิโลสุดเฮี้ยนให้โชคเป๊ะหลายงวดติด สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ หลักกิโลเฮี้ยนที่จังหวัดสุรินทร์นะคะยังครองใจบรรดาคอหวยอยู่นะคะให้โชคให้ลาภอย่างต่อเนื่องนะคะมาราธอนมาแล้วไม่กว่าเจ็ดงวดแล้วนะคะ ที่บริเวณหลักกิโลที่ ยี่สิบเจ็ด ถนนศรีขอรภูมิรัตนบุรีเส้นทางบ้านหนองจอกตำบลคาละแม อำเภอ ศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะคะได้มีชาวบ้านนำเครื่องเส้นไหว้มาแก้บนรำถวายหลังถูกหวยนะคะซึ่งบรรดานักเสี่ยงโชค ก็มาทำบุญตามสัญญาไว้นะคะแม้จะถูกหวยไม่มากนะคะถูกเล็กถูกน้อยถูกเท่าไหร่ชาวบ้านเขาก็มาทำบุญนะคะซึ่งงวดที่ผ่านมานี่แปดสามเข้าเป๊ะๆเลยนะคะ หลังจากชาวบ้านนะคะ เส้นไหว้ของต่างๆนะคะจุดธูปเทียนดอกไม้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็มีหญิงวัยรุ่นที่มากับแม่นะคะได้นำโทรศัพท์มือถือเปิดดนตรีแล้วก็รำแก้บนต่อหน้าหลักกิโลเลยนะคะตามที่สัญญาเอาไว้ว่าถ้าถูกหวยจะรำให้ดู ชาวบ้านก็รำกันจริงๆนะคะเปิดเพลงจากมือถือนะคะก็รำกันแบบสนุกสนานนะคะในขณะที่อีกราย มาจากอำเภอรัตนบุรีนะคะถูกหวยมาสามงวดแล้วนะคะก็พาเพื่อนๆมาลำแก้บน หน้าหลักกิโลเช่นเดียวกันนะคะ ในขณะช่วงกลางคืนนะคะก็มีชาวบ้านได้มาจุดธูปเทียนนะคะพร้อมกับมาเลขเด็ดกันนะคะเขาบอกว่าขอตอนกลางคืนยิ่งแม่นเขาว่าอย่างนี้นะคะ ซึ่งชาวบ้านนะคะได้จุดธูปเสียงทายนะคะปรากฏว่าเลขสามตัวโผล่จริงๆนะคะ แต่ว่ามันไม่ชัดเท่าไหร่นะคะโผล่มาจริงแต่ไม่ชัดเท่าไหร่เขามองเห็นเป็นเลขนี้เลยนะคะ ศูนย์เก้าสี่หรือศูนย์เจ็ดสี่หรือบางคนมองเห็นเป็นศูนย์เจ็ดเก้านะคะ นี่เลยนะคะดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะซึ่งเลขนี้นะคะ ไปตรงกับเลขที่อยู่ในครุฑหลักกิโลเป๊ะเลยนะคะคือเลขสองศูนย์เก้าเจ็ดนะคะสองศูนย์เก้าเจ็ดนะคะก็พากันถ่ายรูปแล้วก็ส่งให้เพื่อนๆญาติๆเก็บไว้เพื่อไปดูไปส่องที่บ้านกันอีกครั้งนะคะ นี่เลยนะคะดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ชาวบ้านเขาเฮงเขาก็มาขอโชคนะคะแก้บนลุ้นเฮงต่อนะคะก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านโดนนะคะถ้าอยากไปขอโชคขอลาภหลักกิโลหลักนี้นะคะให้โชคมาแล้วอย่างต่อเนื่องนะคะก็ไปได้นะคะที่จังหวัดสุรินทร์นะคะสวัสดีค่ะ